สวัสดีครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาจอบยิงปลานะครับ อยู่ ลำน้ำยาม อำเภออากาศอำนวยครับ สกลนคร ไอ้ตรงที่ปลายปืน ไอ้สองไวเนี่ยนะครับ เร่งไวเนี่ยนะครับ เมื่อกี้นี่เห็นเป็นปลาคอขึ้นมาครับ ก็ประมาณว่าคือทรงตัวใหญ่อยู่ ขึ้นตรงนี้นะครับ มีต้นไม้ต้นต้นที่อยู่ในปีกไอ้ ปีกปืนยิงปลาในบังอยู่นะครับ ปล่องที่มันขึ้นนะครับ หลังต้นไม้ต้นนี้นะครับ มันก็จะฆ่าต้นไม้ต้นนี้จะยิ่งยากนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ได้เจาะกอไผ่เข้ามานะครับ โอ้โหขึ้นปุละ โอ้โหบ่แม่นบ่แม่น ตัวนี้บ่แม่นปลาคอครับ ปลาโดครับ ตัวนี้ปลาโดครับ ปลาโดครับตัวนั้น ยังบ่ทันได้เว้าพื้นฮอดปลาโดมันขึ้นก่อนนะครับ ปลาโดก็เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าที่กะว่าสิยิงได้นี่มีปลาคอตัวนี้ครับ อยู่บ่องเป็นตายิงยิงได้ตายิงถึกนะครับ เว้าซีมหน่อยจังหน่อยนะครับ นี่ อันขึ้นเมื่อกี้นี่นะปลาโดนะครับ ไอ้ยับขึ้นไปข้างคุณปลาโด ปลาโดน้อยครับ ปลาคอตัวนี้กำลังซ้อมอยู่ว่ามันสิขึ้นมาอีกบ่ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อนครับ คันว่า ปลาหยังขึ้นมาคันว่าเป็นตายิง ยิงแล้วเอาได้ก็สิยิงปลาตัวนั้นก่อนนะครับ ติดตามกันเบิ่งครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ เรียบร้อยครับ ปลาข้อปลาข้อ ถึกอยู่ นี่ครับ จังหวะไอจังหวะจังหวะหายใจนั่นยิงบ่ทัน มันหายใจแล้วมันลงไปเลยเลยยิง นี่ครับ ข้างล่างครับ ถ่ายคลิปก่อน นี่ครับ เกือบบ่ทันนะครับเมื่อกี้นี่เกือบบ่ทัน นี่ ซูมซูมให้เบิ่ง สูงอยู่นะครับ นี่ครับ ไอ ตอนมันขึ้นจิบน้ำนี่ ตอนขึ้นจิบน้ำนี่ยัง คาคุยกันอยู่นะครับ คาคุยกับเซียนเบ็ดอยู่ แต่ทีนี้หันมามันจิบน้ำแล้วครับ มันจิบน้ำแล้วมากัด กำลังคอยลงไปก็เลยกดยิงเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมามาเบิ่งกันอยู่ข้างเทิงครับ เปิดกล้องกับบ่อยากทันเมื่อกี้นี้ เปิดกล้องกับบ่อยากทันเกือบมันไปก่อน ค่ะ เออขาแต่ถ่ายอะไรแต่ละตัวก็ได้ เออ เปิดกล้องเปิดกล้องแล้วมันออกไปก่อนคือมือนั่นแหละบ่ได้ยิงซ้ำเลย เดี๋ยวเอาขึ้นมานะครับ ครับผม ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ เอาปลาขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับ นี่ครับผม ตัวปลาที่ยิงมานะครับ นี่ น่าจะได้ฮอตโลอยู่ครับ นี่ครับยิงกับบ่ถึกนะครับ เข่าขางน้อยนึงนะครับ นี่ เฉียดขางน้อยนึง ดีแต่วาดสีเล้งเอากระดานหัวอยู่ครับ แต่ว่า มันบ่ถือกระดานหัวเล่งอยู่แต่มันบ่ถือนะครับ นี่ได้มาแล้ว น่าจะหอดโลอยู่นะครับ นี่ แทกใส่กับหลอดม้วนสาย กัด พอสำนี้ สำนี้ละ เออ ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ ไอจังหวะที่ มันจิบน้ำนั่น ยังค่าคุยกันอยู่นะครับ ค่าเอื้อนขามภาคอยู่ อวยมาที่นี่มันหายใจแล้วนะครับมันหายใจแล้วลงแล้ว ก็เลยยิงประมาณว่ายิงหลองลงน้ำก้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะจับขึ้นมาเพิ่นเบิ่ง นี่ อุ้ย โอ้ บ่ บ่จับดอก <laughs> เอานี่แหละ นี่ครับ กับปืน ปืนช่างละรางอลูมิเนียมกลม รางอลูมิเนียมกลมช่างละครับ ไหนมันคือขาวแล้วล่ะ นี่ คันจีหอดก็หอดบางโลหนึ่งนี่นะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บปลาแล้วก็ หาบ่องซุ่มยิงกันอีกครับ ออโบประมาณอีสานบ้านเฮาครับเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งอีกครับ สวัสดีครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนตกครับ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว ทางอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับใช่ละ กล้องอยู่นี่บ่ ครับผม อ่า มื้อนี้ยิงปลาชะโดนะครับยิงแล้วนะครับ ยิงแล้วนะครับ ใส่ละตัวปลานี่ครับ นี่นะครับ ยิงจากจุดข้างล่างนี่นะครับ เผอิญว่าน้ำมาครับ อยู่อากาศอำนวยฝนบ่ตกเพราะปานใดนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนซื่อๆ แต่ว่ามัน จะตกจากเขตอื่นนะครับแล้วก็น้ำน้ำย่ามครับ นี่ น้ำย่ามทางนี้นะครับ มันไหลไหลมาจากทางอื่นส่วนมากจะไหลมาจากทางอื่นนะครับ ก็เลย เฮ็ดให้น้ำขึ้นนะครับก็เลยมานั่งจอบเบิ้ง เป็นปลาจอนนะครับ ตัวนี้เป็นปลาจอน แล้วก็ ถ้ายิงบ่ทันนี่ก็มีโอกาสเดียวนะครับ มีโอกาสยิงเทื่อเดียวนะครับถ้ามันขึ้นมาหายใจยิงบ่ทันแล้วมันก็จะไปทางใหม่นะครับ ทางผมเอิ้นปลาจอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้เบิ่งปลากันนะครับ นี่นะครับไม้ก็จะเป็นไม้แถวไอ้เลาะๆเขื่อนนะครับ นี่ สลับบ้องยิงเมื่อกี้นี่คือยิงตรงนี้นะครับ ยิงจุดนี้นะครับ กับรางอลูมิเนียมกลมช่างละ นี่ ราง original ครับ รางตัวเก่านะครับ ปืนช่างละครับ นี่ รางอลูมิเนียมกลมช่างละ ท้ายช่างน้อยศาลายาเออว่าเจอช่างน้อยเนี่ยนะครับ นี่ มันบ่ค่อยจะได้เห็นปลานะครับก็เลยบ่ค่อยได้ออกคลิปปานใดผมก็ได้ บ่ค่อยมีเวลามาส่องเบิ่งปลานำนะครับ โอเคครับนี่ได้แล้วนะครับ ยิงกะสิประมาณถือไอ้ นี่ครับ ยิงถึกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณโลครึ่งนะครับ กะว่าน่าจะประมาณโลครึ่งหรือ หอดสองโลบ่บุโลครึ่งกว่าๆโลเจ็ดโลแปดน่าจะได้นะครับ จากน้ำหนักกัน ยกลองเบิ่ง นี่ตัวบ่ใหญ่นะครับ ประมาณโลเจ็ดโลแปดน่าจะได้อยู่นะครับ นี่ คือสิคือสิบ่ช่างกันดอกเนาะนะครับปลาโลกว่าหนึ่งนะครับ นี่ กับปืนช่างละ ท้ายช่างน้อยนะครับ อโบพาหมันอีสานบ้านเฮาเป็นคนยิ่งคือเก่านะครับ โดนๆอยากได้ออกคลิปซะได้ <laughs> ช่วงนี้หาปลาบ่ค่อยพอบ่ค่อยมีปลาให้ยิงนะครับ น้ำบ่มาเด้ ฝนบ่ค่อยตก นี่นะครับ ยิงเข้าตรงนี้นะครับ ยิงเข้าตรงนี้ นี่หากระดึงขึ้นมานะครับ ยิงเข้าตรง โอ้กระดานหัวอยู่ด้วยนี่แข็งอยู่ เออเออตรงกระดานหัวนี่แหละแข็ง แข็งนะครับ ทะลุอยู่นะครับลูกทะลุออกข้างพื้นเนี่ยครับ นี่ครับ มื่อนี้ผมใส่ยางสองเส้นนะครับซ้อนยางสองเส้น ซ้อนยางสองเส้นมีไอ้ นี่ยางสิบสองมิลที่เคยใส่นะเส้นหนึ่ง แล้วก็ ยางไอ้ ตัวนี้สิเป็นสิบสี่มิลนะครับ สิบสี่มิลเส้นหนึ่ง ปีกสั้นคือเก่าครับผมซ่อนยางมื้อนี้ คิดว่า บ่คิดว่ามันสิน่ามักจ่อๆจังซี่คิดว่ามันสิอยู่ช่วงพุ่นนะครับเพราะว่าเห็นขึ้นแต่ละเทื่อสิเป็นช่วงข้างพุ่นนะครับ นี่ มันสิน่าได้ยิงไกลนะครับแล้วก็ไม้มันจากสูงแห้ง ย่าน เผื่อว่าเจ้าของยิงแม่นถึกป่า ย่านมันบ่ทะลุย่านมันเอาบ่อยู่นะครับก็เลยใส่สองเส้น นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ลากันไปกับปลาใส่ประมาณโลครึ่งนี่ละ เนาะ ปลาใส่ประมาณกิโลครึ่งครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา ครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลากันไป เอ่อ กับไอ ปลาชะโดปลาชะโด ประมาณโลครึ่งเนี่ยนะครับบ่บ่ช่างดอกมื้อนี้เนาะ มันโตบ่ใหญ่ปานใดนะครับประมาณโลครึ่งนี่แหละ ลากันไปกับปลาตัวนี้นะครับ นี่ จื้อจ้า เออ ลำบากในจักหน่อย นะครับ โอเคครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้น้ำแน่ครับกับช่องอ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นไอ้กำลังใจให้ ในการทำคลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ